ไปเก็บบักเขียบ ไปหาเก็บบักเขียบเลยค่ะ มากันแล้วน้ำก้นอียุย อันนี้ไปเก็บบักเขียบปลูกบักเขียบไว้หลังบ้าน นี่ก็ต้นผักกระเดา บักเขียบ บ่ต้องซื้อกินบักเขียบดกคักปีนี้ เล้าไก่ ลมเย็น ปลูกผัก อืม หมาอีหยีนำก้น เขียบมาเก็บบักเขียบ
ลนไป
มา
มันจะสุก
บักเขียบหลายหน่วย
นอนจอ
พี่หน่วยสุกหน่วยหนึ่งตัวนี้
สุกมันเป็นนอน
สุกหลายตัวละ
มันแตกหมด
สุก มาเก็บบักเขียบกัน
เรื่องไปทั้งเป็นนอนเนี่ยพุ่นข้างในมัน ไปที่ละเจ้าว่ามันแนวไหนมัน เป็นนอนบนขนาดสุกอยู่
ไปถ่ายไว้ค่ะเฮ็ด YouTube ต่อยเอาบักเขียบ
นกกินน้ำ
ไก่กินนำ
อืม
มันกินอยู่บักไก่ โอ้โลนหลายเลย
มันก็กินมันหลายผลมาอยู่
มันมันมันสุกบ่ อันนี้ก็สุกแล้วตัวนี้ เพิ่มมันจะหมดว่ะ เอาไปบ่มได้ละมั้งนี่ เก็บมาเก็บกัน
มันบ่สุกว่าน้ำมันเน่า
โอ้
ยุงหลายหลาย
อันนี้มาเก็บบักเขียบ
สองตัวสาม
ปลูกบักเขียบไว้เอง อันนี้ เริ่มโหมันเหิมแล้วเอาเดี๋ยวเอาไปบ่มจักหน่อย นี่ปลูกไว้เองค่ะ นี่บิดไว้กินมันเอาไปบ่มบัด อืม อันนี้ได้บ่
มีแต่เพีย
ดกคัก แข็งนอนหลาย อู้สูงสูงหุ่นอีกหน่วยหนึ่งพอ
น้ำหัวใบนก
เขียบ
อืม
อืม ความสงบของบ้านนอก นี่ก็ได้กลับมาบ้านนอกเด้อค่ะ นี่หลังบ้าน อันนี้เล้าไก่เก่า อันนี้ก็หลังบ้าน ข้างหลังมันก็เป็นน้ำซีก็เลี้ยงไก่ นี่ปลูกผัก ปลูกผัก พอแล้วปลูกผักไว้ ปลูกผัก ต้นบักม่วง อันนี้น้ำก็เอาไว้ใช้น้ำฝน ตรงน้ำฝนไว้สมัยแต่เป็นเล็กน้อยพุ่น นี่ก็อูเป ไปนอนเล่น นี่ก็สุด ไปไร่ไปนา ไปทำนาของพ่อไปหาปลา โต๊ะกินข้าวซื้อมาประดับซื่อๆก็บ่กิน บ่นั่งกินซื้อมาประดับซื่อๆเว้าผิดก็บ่พากันนั่งกินพู้นไปนั่งเตียง อันนี้ก็จักรยานสมัยแต่เรียนอยู่ม.สามพู้นค่ะ มันก็เถียง เถียงนา เถียงนาน้อย เถียงนาเฮ็ดไว้นั่งเล่น นั่งมันร้อนก็นั่งเถียงนา มันก็ได้มีแต่หมานั่ง ยี่ยี่อยู่ยี่มันนั่ง <laughs> หมาแสนโปรดนั่งก็ขี้คร้านนั่งอย่างเดียว ยี่ สวัสดีค่ะแล้วยี่ <laughs> สวัสดีค่ะไหม ฮะ สวัสดีค่ะ เถียงนาค่ะ นี่ก็เป็นเรือน ร้อนก็นั่งนี่เถียงนา ชีวิตชนบทก็ใช้แบบนี้ค่ะ ถังน้ำ ถังน้ำแม่นบ่ ก็ดังไฟ ยามตื่นยามมื้อเช้าก็ดังไฟนึ่งข้าวแบบนี้ ดังไฟนึ่งข้าวกับเตาแก๊ส เฮ็ดกับข้าว กับข้าว ก็เป็นเรือน เรือนก็ เรือนเรือนชนบทก็แบบนี้ค่ะ เพิ่นมักเฮ็ดเป็นหลังใหญ่อยู่ติดกัน ก็เย็น หน้าฝนก็เย็น เย็นดี มื้อนี้ มื้อวานนี้พ่อเลาไปเก็บ มื้อวานพ่อไปเก็บบักเขียบมาเต็มนะคะ บักเขียบ บักเขียบก็คือน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าพู้นเต็มอยู่ เขียบน้อยหน่า บักเขียบว่าเอิ้นน้อยหน่าค่ะบักเขียบ อีสานเอิ้นบักเขียบ กินเป็นตาหน่าย แซ่บอะค่ะ บักเขียบบักเขียบ เป็นเพี้ยก็มี เดี๋ยวจั่งสิมา รอบหน้า อี พี หน้าจั่งสิมาพาเบิ่งน้ำซีเด้อพาเบิ่งใส่เบ็ด เขียบ เก็บบักเขียบ เขียบก็คือน้อยหน่า